สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันนะคะ
สวัสดีครับ
จากชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์วันนี้กันก็มาในส่วนของขอบคุณกับสมาชิกที่เข้าร่วมงานในครั้งที่เก้าที่ผ่านมานะคะวันที่สอง
ครับเมื่อวันที่ สองกรกฎาคม สองห้าหกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบางเขนหลักสี่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
งานประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ค่ะ กันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับสมาชิกนะคะ ที่ยังให้ความไว้วางใจกับชมรมนะคะ ผู้คนเข้าอย่างล้นหลามต่อเนื่องนะคะ กับสมาชิกของเรานะคะ ที่ยังไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณกับสมาชิกหน้าใหม่ๆ ที่เข้ามาร่วมงานประกวดในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ก็อีกหลายๆท่านนะคะ ก็งานก็ประสบไปด้วยดี ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในงาน
ในครั้งที่สิบนะครับ ของงานของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ
ค่ะ วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ สองห้าหก นะครับ
ปิดปิดสิ้นปีนี้แล้วนะคะ สิ้นปีแล้ว
ที่เดิม
ที่เดิมเลย ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะของ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบางเขนหลักสี่นะครับก็เน้นคุณภาพ
ใช่ค่ะ
เน้นความพึงพอใจซื่อสัตย์ยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
ไม่หลอกลวงเหมือนเดิมครับ นะครับ
<laughs> เรายังเหมือนเดิมนะคะ น้องการยังเหมือนเดิม แล้วก็ ทางกรรมการของเราทางอาจารย์เชษฐ์แล้วก็กรรมการกิติมาศักดิ์อีกหลายๆท่านนะคะ ที่ยังให้ความไว้วางใจกับชมรมเรานะคะ แล้วก็ชมรมเราเนี่ยก็ยังต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์ และกล้องพันเอกนะคะ ในส่วนของกล้องพันเอกเนี่ย ทางชมรมเราก็ยังให้ความรู้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของพันเอกเราฟรีทั้งงานนะคะ
ครับ
งานของน้องกันเนี่ยคืออยู่กันแบบพี่น้อง เราอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ มีสนใจคุยกันเข้ามาเช็คพระแล้วก็ค่อยไปส่งก่อนนะคะ
ครับ
เราคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ มีอะไรติดต่อมาติดต่อมาหาน้องกันได้
ครับ
แล้วก็ใบเซอร์นะคะ อีกประมาณ
สามสิบวัน
สามสิบวันน้องกันจะจัดส่งให้แล้วเราก็จะโพสต์ทางเฟซให้นะคะว่าทางชมรมเสร็จแล้ว
นะครับ ครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนก็เราจะส่ง ส่งนะฮะไปรษณีย์ไปให้นะครับ แต่
ค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนนี้ก็สามารถโทรได้ที่เบอิร์
ติดต่อมา ต ดต่อมานะคะเดี๋ยวกันจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะจะให้กันโทรให้ก็ลืม
อะไรครับ อ่าครับ อ่าครับ ตามเบอร์นี้นะครับ หรือจะมา
<laughs> ค่ะ
มารับที่หน้างานในครั้งที่สิบก็ได้นะครับ
ที่ที่เดิมนะคะ
ในวันที่ห้า
แจ้งมานะคะ
พฤศจิกายนนะครับ
คือมีอะไรโทรมาคุยกันนะคะ ในส่วนของน้องกันยังคุยได้เสมอนะคะ
ครับ ว่าข้อ สงสัยของท่านเนี่ย สอบถามได้ตลอดนะครับ เรารับฟังความเห็นของท่าน
โทรมาคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียวยืมอย่ายืมเงินหนูนะคะ
นะครับ นะครับ ครับ ข้อ ข้อสงสัยของท่านหรือว่าคอมเพลนของท่านเราก็จะมาปรับปรุงตลอดนะครับเราไม่ได้อยู่นิ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ในงานถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะคะ น้องกันก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่สิบของชมรมแล้วนะคะ เราก็ยังไปจัดที่เดิมเวลาเดิมนะคะ
ที่เดิมนะครับราชภัฏบางเขนนะครับ
วันที่ห้าพฤศจิกาเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ครั้งที่สิบของชมรมแล้ว
ครับผม หลังจากนี้ก็ชมบรรยากาศภายในงานของครั้งที่เก้านะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ายังไงรายละเอียดเนี่ยกันจะขึ้นให้ทางเพจของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ครับ
มีถ้ายังไงติดต่อหาน้องกันเนาะ
ครับ พึงความพึงพอใจของท่านก็คืองานของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันที่ห้าพฤศจิกาแล้วเราเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรทำงานอยู่ มีที่ส่งของ
สมาชิกที่เข้าร่วมงานประกวดในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็สมาชิกก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็ข้างนอกเนาะมีน้ำมีกาแฟเชิญได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมาชิกท่านใดกำลังส่งพระนะคะ ก็วันนี้กันก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะคะในส่วน
หลายหมื่นนะครับเหรียญรุ่นแรกเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยแตะไม่ได้เหมือนตอนท่านมีชีวิตอยู่นะครับพอท่านไปแล้วราคาก็ไปที่มีงานท่านมาร่วมด้วยตลอดส่งพระทีนึงนะครับหลายร้อยองค์นะหลายร้อยองค์นะ ท่านก็นะมีความนะไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับคอยดูแลความเรียบร้อยนะให้กับเพื่อนสมาชิกพนักงานที่อยู่ด้านนอกนะครับสอบถามได้นะท่านใดที่ยังสงสัยหรือว่าต้องการอะไรหรือสงสัย ก็สามารถสอบถามได้นะครับตอนนี้ก็ทาง เรานั้นยินดีให้ข้อมูล
พระคืนด้วยนะครับ
เนี่ย มันจะมีทองแดงหกสิบเอ็ดสามสี่สามแปด
ในเวลารับพระคืนเตรียมหางคูปองหางบัตรมาด้วยนะครับ
part อื่นเป็นศูนย์หมดเลยอ๋อ
และระหว่างรอรับ
เป็นทองเหลืองอะครับ
รอ และระหว่างท่านมาส่งพระนะครับ รอรับหางบัตรจากจากกรรมการด้วยนะครับ
นะวันนี้ทาง คณะกรรมการเรานั้นก็ยัง รอเพื่อนสมาชิกทุกคนเรื่อยๆนะยังมีเวลานะอีกยังไม่หมดนะครับ ก็จะปิดการที่จะรับพระของเพื่อนสมาชิกก็คง ตรวจเช็คพระให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ป้าหนูโน้ตแนะนำสักหน่อยได้กล่าวคำทักทายให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ
จะเป็นชม ช่องทางของ Facebook นะฮะชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ นะพระเครื่องไทย Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะช่องทาง YouTube เราก็มีนะครับนะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ไตรเทพไพมูลนะฮะก็มาถ่ายทอดสดที่เราเช่นกันครับ นะฮะที่สุดนะครับ มีกรอบถ้วยหลักตรงนี้นะฮะท่านใดจะเป็นผู้ได้รับครอบครองไปนะฮะ ก็ ถ้วยรางวัลของรางวัลเราเตรียมมาเยอะนะครับ โอ้โห
น้องจันนะครับ อัญชลีนะครับ ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ พระเครื่องไทยนะครับ ได้เชิญอาจารย์ธวัฒน์นะครับ มาปลุกเสกเสริมพลังกระเป๋าตังค์นะครับ โทรศัพท์แบงค์นะครับ แล้วก็สื่อสารทุกอย่างนะครับ พระเครื่องนะครับ เราพิสูจน์ได้ด้วยหลักพลังงานนะครับ พลังทุกอย่างได้พิสูจน์ได้นะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ไปพิสูจน์ทั่วโลกแล้วนะครับ เชิญไปเลยครับ ระดับ ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ ตอนนี้เป็นคนมี นะครับ อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ
ครับ
มีลูกศิษย์เยอะแล้ว นะครับ เราขออัญเชิญครับเดี๋ยวจะใกล้จะ เอาไปไป ให้มัน เราเชิญตามนะครับ ขออัญเชิญ พลังจักรวาล สมเด็จพุทธจารย์โต หลวงปู่เทพโลกอุทร หลวงปู่ทวด
สี่ สามสามแบบนี้ดีกว่า สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ
อ่า
อ่าโอเคครับปิดครับ
ขึ้นตัวใหม่
หนึ่งหกไม่มีจนกว่าจะหมดนะฮะ เอาเลขคูปองนั้นจะได้รู้ว่าเป็น สามสองตัวหลังสอง
นี่ทำให้เป็นปึ้งเลยนี่พระอะไรครับ พระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดิน
โอ้
อ่า
แจกไปเดี๋ยวต้องวิ่งมาตลอดแล้ว
อ่าให้เงิน
เพราะงานก่อนที่เขาเหมาอยู่คนเดียวเลย
สัมภาษณ์ก่อนดีกว่าครับ ชื่ออะไรครับ
ลูกปุ่มหมุนหรือยัง อ่าใบคูปองสีเขียวมีไหม ห้าองค์ ห้าองค์จะได้ลูกปุ่มหมุนหนึ่งองค์นะไปรับได้
อ่าไปรับหลวงปู่หมุนได้นะครับอ่ะนี่ครับหนึ่งองค์ครับ
ครับ ครับครับ
โอเคครับผมมาสอบถามกันก่อนครับ
นะครับ คนท้ายนะครับทางด้านนู้น
ชื่ออะไรครับ กันเหมือนกันนะฮะเหมือนเจ้าของงานเลย นะครับอ่ามาจากที่ไหนครับ
อะไรครับ
เทเวศนะไม่ใกล้ไม่ไกลเรานี่เองกรุงเทพมหานคร นะฮะตรงเทเวศใกล้กับวัดอะไรฮะ
ตะกี้เลขอะไรเอ่ย
วัดประสาทนะครับ
ตะกี้เลขอะไรนะ
ผมก็ได้นะผมผมก็อยู่บางซ่อนเหมือนกันนะ ครับผมขอบคุณครับอ่ะพี่ชื่ออะไรครับ มาจากไหนครับ ระยองฮีเลยนะฮะเอาทุเรียนมา
ครับขอเรียนเชิญท่านครับผม
เจ้าหน้าที่แจกพระคืนนะครับฉีกแล้วเอาคูปองไว้ในตู้นะครับ ฉีกแล้วเอาคูปองไว้ในตู้รับแล้วใช่ไหมครับเอาไว้ในตู้เลยครับ ไว้ในตู้ไม่ไว้ในตะกร้าครับ
ได้ที่หนึ่งอย่างเดียวครับ ครับถ้าติดที่หนึ่งแล้วขึ้นไปรอรับได้เลยนะครับ
ฉีกแล้วเอาไว้ในตู้นะครับเอาไว้ในตู้คูปองเอาไว้ในตู้
นะครับถ้าติดที่หนึ่งก็เชิญขึ้น ที่เวทีนี้นะครับมารับถ้วยรางวัลได้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
รายการที่หนึ่งทับสี่นะครับ หนึ่งทับสี่ ต่อแถวนะครับต่อแถวไม่มีแทรกด้านข้างนะครับจะเข้าโต๊ะไหนต่อแถว
กับคุณวสันต์มงคล ละลาภมงคลกิจนะครับ มารับถ้วยจากท่านพลโท อิสระวัชรประทีปณเวลาตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เร่งด่วนได้นะครับ พลโทอิสระวัชรประทีปนะครับเป็นเกียรติมอบให้นะครับผม นะครับช่างภาพนะครับถ่ายรูปได้เลยครับ ครับตบมือให้เป็นเกียรติด้วยครับผมขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์กรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาเป็นเกียรติในการนะครับ แล้วก็พร้อมท่านมานิตศรีทองนะครับ ครับขอเชิญท่านมานิตด้วยนะครับผม ครับขอเชิญท่านอัยการมานิตศรีทองนะครับ ครับ กับผมกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านธนิวันนะครับ ก็จะมีมอบถ้วยต่อไป นะครับท่านประธานเป็นผู้ส่งมอบ นะครับ นะครับขอเรียนเชิญคุณวสันต์นะครับลาภมงคลกิจอีกครั้งหนึ่งครับผม มารับถ้วยนะ ครับ ครับกล่าวขอบคุณมากครับผม ครับต่อไปก็ นะครับ เป็น ครับขอเชิญท่าน พลโทอิสระวัชรประทีปอีกครั้งนะครับมอบถ้วยให้กับท่าน คุณสมศักดิ์จันทร์สุขสมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ขอเรียนเชิญ คุณวสันต์นะครับชุดเบญจภาคีนะครับมารับมอบถ้วยกับท่านพลโท อิสระ วัชรประทีป อีกท่านหนึ่งนะครับผม ครับ นะครับต่อไปขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรศิริวิทย์สำเร็จผลนะครับ ครับดรท่าน ท่านศาสตราจารย์ดรศิริวิทย์สำเร็จผลนะครับ มาเป็นเกียรติ ครับครับ ก็จะขยับนิดนึงนะครับ รับรางวัลพระสมเด็จนะครับ อ๋อครับผมรางวัลที่ส่งพระสมเด็จนะครับ จำนวนมากที่สุดนะครับผม ครับรางวัลที่ส่งพระมากที่สุดนะครับท่านมีสมเด็จมากเหลือเกินก็เรียกว่าเป็นคลังพระสมเด็จก็ว่าได้นะครับ ครับและขอขอเรียนเชิญนาคุณธนิวันนะครับ นะครับพี่เปียกตลาดไทยนะครับมารับ การมอบรางวัลจากคุณธนิวันนะครับ อ่า นะครับ ครับ ครับ
แล้วเอาคูปองไว้ในตู้นะครับ
นะครับท่านที่ที่หนึ่งเรียงขึ้นไปเลยครับ
ฉีกแล้วเอาคูปองไว้ในตู้นี้รับแล้วใช่ไหมครับเอาไว้ในตู้เลยครับ ไว้ในตู้ไม่ไว้ในตะกร้าครับ
ไม่ได้ที่หนึ่งอย่างเดียวครับ ครับถ้าติดที่หนึ่งแล้วขึ้นไปรอรับได้เลยนะครับ
ฉีกแล้วเอาไว้ในตู้นะเอาไว้ในตู้คูปองเอาไว้ในตู้
ครับก็ขอให้ท่าน เช็คตั๋วให้ดีนะครับหรือคูปองให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้ผิด จากที่เราส่งไปจะยุ่งยากนะครับถ้าผิดแล้วนะครับก็ขอให้ท่านดูให้ละเอียดนะครับจะได้พระถูกต้องหรือเปล่านะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ครับถ้าติดที่หนึ่งเชิญขึ้นด้านบนเลยครับรอรับถ้วยเลยครับ จะมีถ้วยกับพระหลวงพ่อพุทธพระพุทธโสธร นะที่ให้ท่านเลือกเอานะครับ
ไม่ไม่เราไม่แจก
ครับอันนี้ติด อ่าเอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับอันนี้ติดที่หนึ่งใช่ไหมอ่าเชิญด้านบนเลยครับผม <laughs> อ๋อก็ถ้ารับแล้วก็ลงเลยครับ ลงที่เดิมเพราะตรงนี้ไม่มีที่ลงซะแล้ว <laughs> ครับ อ๋อถ้าเรารับพระแล้ว ก็ได้อย่างเดียวครับให้เลือกเอาอ่าอันนี้ติดที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าก็เชิญขึ้นเรียงคิวไปรับเลยครับแล้วยื่นตั๋วให้เขาครับผม ยื่นตั๋วให้น้องนะครับ อ่ารับพระจากท่านนายพลนะครับ
คูปองไม่มีแจกคืนนะครับฉีกแล้วก็ตามไม่คืนนะครับฉีกแล้วเจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดนะครับ ถ้ามีคูปอง วนกลับมาฉีกแล้ว ใครแจกโต๊ะนั้นก็ ดำเนินการกันนะครับ ถือว่าผมแจ้งแล้วนะคูปองถือว่าเป็นหลักฐานนะครับหลักฐานการที่มารับพระคืนฉีกแล้วเราต้องเก็บรักษาไว้นะครับไม่แจกคืนให้กับผู้ที่ส่งพระประกวดนะครับ
ก็ได้องค์เดียวก็ถูกแล้ว ครับพระที่ก็เอาองค์องค์อยู่พระที่ไม่เอาพระที่ก็เอาถ้วยไป ได้ได้ ก็ปลุกเสกครับ ครับพี่ นะครับค่อยๆเรียงแถวนะครับเข้าไปรับทีละคนเดี๋ยวจะสับสนนะครับแล้วก็ดูบัตรคูปองท่านให้เรียบร้อยจะให้สับอ่าจะให้สับพระกันนะครับอ่าก็ค่อยๆส่งให้กรรมการพิจารณาดูแล้วก็รับพระคืนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ว่าไงครับผมครับไปรอรับอ่าถ้วยได้เลยครับผมขึ้นด้านบนเลยครับ บัตรคูปองอยู่ไหมครับบัตร บัตรที่จะรับพระ
เป็นเหรียญทองคำแท้นะครับ หายากมากเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ มาจากตำบลใหญ่นะครับ
ดูตามโต๊ะนะครับดูตามโต๊ะถ้าไม่มีเดินออกเลยครับ ถ้าไม่มีรายการของท่านเดินออกได้เลยครับบางรายการยังตัดสินไม่เสร็จนะครับ บางรายการยังตัดสินไม่เสร็จนะครับ
นะครับเดี๋ยวเรา โชว์เหรียญทองคำนะครับ โอ้ยสวัสดีครับครับ นี่ครับได้ทองคำ นี่ครับเหรียญทองคำนะครับ
นะครับ
นี่ครับสวยครับได้ติดที่ตึก
ครับท่านใดที่ตึกหมายเลขหนึ่งนะครับที่กล่องพระไปรับด้านบนได้เลยขึ้นด้านบนเลยครับที่หนึ่งนะอ่าถ้าที่หนึ่งขึ้นหน้าขึ้นขึ้นรอคิวได้เลย นะครับติดที่หนึ่งถ้าที่สองไม่ต้องขึ้นนะครับ <laughs> ที่สองไม่มีมีแต่ที่หนึ่งให้ นะครับ
อันนี้หายากมาก องค์หลวงพ่อเพชรปากพนัง โอ้เยี่ยม
รูปหล่อหลวงพ่อเงิน
ได้ได้จากบ้าน
รายการที่โต๊ะที่ห้า
บ้านตระกูลใหญ่
หนึ่งสองอยู่ตรงไหนครับ
ตู้เซฟ
ยกมือนิดนึงครับโต๊ะห้า
ได้เหรียญทองคำ
โต๊ะห้านะครับ โต๊ะสี่ รายการห้าหนึ่งสองครับพี่หลวงพ่อเงินไหม
ท่านอยู่ที่ไหนครับ
ห้าทับสอง
คือท่านชื่ออะไรครับ ทำเนียบนะครับ ได้รู้จัก อันนี้เลยครับ วิพากษาครู ผู้พิพากษาปู่หลวง เขาเป็น ได้รู้จัก
อันนี้คือพวกพี่ส่งแต่สมเด็จหมดเลยใช่ไหมครับ ไม่มีพระอื่นเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนครับไปไปนั่งรอก่อนยังไม่ต้องยืนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเมื่อย ไม่กลัวเมื่อยนะแถวเดียวนะครับแถวเดียว แถวเดียวอันนี้รายการเท่าไหร่ ผมว่าไปนู่นก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
ขอต่อต่อ ที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่งสององค์เหรอ เป็นเหรียญเป็นอะไร เนื้อผง เป็นการ อ๋อนี่ไงมาแล้ว ที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าองค์เนาะได้ห้าองค์ อันนี้ผัวก็ไม่ให้
เดี๋ยวรบกวนนะครับโต๊ะเบอร์หนึ่งสมเด็จนะครับเหลืออยู่หลายรายการรายการไหนเสร็จผมเรียกโอเคไหมครับถ้าไม่มีรายการท่านมายืนคือขวางคนอื่นโอเคไหมครับนะท่านอื่นที่เขามีรายการเขาจะมารับเขาจะเข้ามารับไม่ได้ นะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ รับเร็วรับช้ายังไงก็คือรับได้พระกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ ขอความกรุณานิดนึงนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญคุณธนิวันคุณมงคลนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาช่วยมอบรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ <laughs> ขอเรียนเชิญ นะครับ ก็ได้มาเป็นเกียรติมอบถ้วยให้กับเพื่อนสมาชิกก็ต้องขอขอบพระคุณนะอีกครั้ง นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน พลโทอิสระวัชรประทีปแล้วก็ คุณธนิวันกุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารแห่งประเทศไทยและเป็นกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับถือว่าท่านมีตำแหน่งทั้งสองอย่างนะครับวันนี้ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติเป็นกันเองมาเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับท่านใดที่ติดที่หนึ่งนะครับขึ้นไปบนเวทีตามคิวเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับที่ติดที่หนึ่งนะครับที่สองไม่ต้องนะครับติดเฉพาะที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับมารับถ้วยถ้าท่านไม่เอาถ้วยหรือจะรับหลวงพ่อพุทธโสธรก็ได้นะครับเพื่อนำไปบูชาสักการะที่บ้านนะครับ
รับพระแล้วนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับเดินออกไปอยู่ขวามือนะครับลงทะเบียนส่งไปรษณีย์
นะครับที่หนึ่งก็ เดินขึ้นไปทางขวามือ
ส่งไปรษณีย์กลับบ้านนะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังทยอยส่งพระคืนให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มารับพระตามโต๊ะที่ท่านส่งก็ขอเรียนเชิญนะครับโต๊ะห้าโต๊ะหกโต๊ะเจ็ด โต๊ะแปด
ครับ
ไอ้โต๊ะแปดไม่มีโต๊ะหกโต๊ะห้าโต๊ะสี่โต๊ะสาม
เดี๋ยวพี่พี่
โต๊ะหนึ่ง นะครับ ก็ มายื่น บัตรคูปองรับพระคืนได้เลยสำหรับท่านที่ติดที่หนึ่งก็มารับพระได้เลยนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ ทาง คณะกรรมการคือคุณธนิวันกุลมงคลนะกำลังมอบถ้วยให้ท่านออยู่นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็รีบๆทยอยมารับได้เลยนะครับผม
แป๊บนึงนะครับมองกล้องนี้ไปก่อนนะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เค สิบสามจะบอกว่ากลับบ้านไปแล้ว ไม่มาโทรตามมา